งามครับ บ้านในทงหน้าครับ ช่างศักดิ์ครับ ช่างใหญ่ครับ ฮะ
ถ่ายรูปเอา
บ่ไอ้งบเท่าไหร่นี่
ว่ายค่าซื้ออุปกรณ์ 300,000 เนี่ยวะ
ถึงเบิดเลยนะร่วมสร้างน้ำเนาะ300,000โครงสร้างเหล็กตัวนี้ไหมครับ
แม่นโครงสร้างเหล็ก
โครงสร้างเหล็กเนาะสร้างเนาะครับผมครับ เฮ็ดคนเดียวเลยครับผมเราคนเดียวเลยเราเฮ็ดคนเดียวเลยเนาะ อันข้างล่างนี่บ่ได้อันนี้บ่ได้เทคานบ่
บ่ที่หัดแต่ เสา
เทหัดแต่เสานี่ครับนะแล้วก็เสา
แมน แมน
หัดเสาอ๋อเทหัดแต่เสานี่ครับเนาะบ่ให้มันสุดเนาะ
แมน
เสาจากต้นครับนี่
เสา12 ต้น
โอ้เสา12ต้นก็ซ้ำเฮือนหลังใหญ่ครับหลังหนึ่งหมดแล้ว
แมน
แต่ว่าแบบนี้ดีอยู่ บ่ยานน้ำท่วมเนาะครับนี่จะไดนี่
บ่ น้ำบ่มีท่วม
หัวหน้าบ่มีท่วมบ่
คันน้ำท่วมเขตอำเภอกาบเชิงกับ
ท่วมเบิดครับ
เขตอื่นอยู่บ่ได้ดอกเป็นทะเล
โอ้ อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นบ้านหรือเป็นร้านกาแฟจังไดนี่
เป็นที่พักผ่อน
เป็นที่พักผ่อน
กาแฟ
เป็นโมเฮ็ดให้ไว้
บ่ได้เฮ็ดขายดอก
เป็นลูกสาวเพิ่นเนาะครับเนาะเห็นบ่
เฮ็ดเพื่อพักผ่อน
อ๋อลูกสาวเพิ่นก็มาเป็นครูสอนอยู่นี่เนาะ แม่นบ่
แม่น
พี่หยังก็ลูกเพิ่นคือพี่อ้อย โอ้ครับผมนี่เสาหน้าไหนครับนี่เสาสร้างทางไหนนี่
โอ้ยเสาหน้าหานึงดอก
บางอย่างที่ตัวนี้สร้างวิสว่างวิมลบ่นี่
สว่างวิมล
โอ้ของมีแบบนี้ทนเนาะครับเนาะสองเสาเขานี่ดีเลยครับ เสาเขามันมีซื่อแล้วมันบ่แตกไหม
แข็งแกร่งอยู่
คืออันท่าสีแบบนี้คือจังไดนี่หมายความว่าจังได
ทาสีเคลือบเงาดำ
อ๋อเคลือบเงาดำบ่
แม่น
อืม โอ้ครับผมเบิ่งที่ละเสาก็งามอยู่เนาะเสาจักเมตรครับ ความสูงนี่
เสา2 เมตร
เสา2 เมตรหนา4เนาะ
รวบจากพื้นหน้าหา
หน้าหารวมจากพื้น ความกว้างประมาณจักตารางครับ
3 คูณ 3
3 คูณ 3บ่
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
แม่น
ใส่เหล็กอีหยังเขาเหล็กเก้าไหนหรือเหล็กท่าสีเอานี่
เหล็กก็มาได้
เหล็กเก้าไหนแต่ว่าท่าสี
ทาสี
เอาครับปกติเขาบ่ท่าสีเนาะครับเนาะครับก็
แต่ผู้มัก
เขาท่าให้มันเป็นหยังเนาะครับ พี่น้องเอ้ย
เขาท่าให้มัน มีไอ้นั่นอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ เขายันฟ้าลงบ่ฮือปวกขึ้นยันแม่งขึ้นไปไต
แต่เขามักทาสีเนาะ
อ๋อ
เขามักว่าสีอัพสีต้องเอาสีใส่หน้าเหล็กเขาบ่ได้โชว์เหล็ก
เขาบ่อยากโชว์ว่าเห็นเป็นเห็นสีขาวเนาะมันเหลื่อมเนาะ
เออ
แบบนี้มันก็ดำมืดตึบเลยครับนี่
เขาบ่ได้โชว์เหล็ก
อ๋อเขาบ่อยากโชว์เหล็กโชว์จะโชว์มันก็เหลื่อมมันก็บ่งามเนาะ สวนเราครับ
สีดำเงา เขาสิลงสีดำเงา
อ๋อเขาเอิ้นว่าสีดำเงา ใส่ไม้บางอย่างดีตัวนี้เนาะครับเนาะไม้เบิดหลายครับไม้แผ่น
30,000 กว่าบาท
เฉพาะไม้นี่30,000กว่าครับ
แมนแปดผู้
แป้นปูอย่างดีปวกว่าอันบ่ผุว่าครับสีท่าสีอยู่จะได
ทาสี
อ๋อที่สี
ยังบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์หรอก
ยังบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์ครับเขาเอิ้นว่าอันบ้านก้างอันข้างหน้าเนาะ เขา กลางทงหน้านะ โอ้ครับเสา12ต้น บักใหญ่แล้วนี่สาม วงนี้ที่กลัวอยู่เลยครับนี่สร้าง
บ่กลัวดอก
ซ้ำกันเลยเนาะ
สำคัญเบิด
3 คูณ 3
3 เมตรสำคัญเบิด
นั่นแหละคือ3 เมตรคือกวางแห้งเนาะครับเนาะความกว้างระยะไหม
มันไงซื่อดอกมันหลายตัว
อ๋อแน่เบิ่งคือมันห่างกันไหมครับ
บ่สำคัญเบิด
อ๋อครับผม เขาเล่าปีนี้วานบ่ทันเขาเนาะ น้ำมาท่วมก่อนแม่วาน
มารอบสอง
เราวานแล้วน้ำมาท่วมก็คือปีนึงเขาดำเรางามเนาะ
มารอบสองไหนนี่
แม่นอยู่แต่ว่าอันเขาดำเรางามเนาะปีนึงเห็นไหม
หัวมันงามอยู่แต่ว่ามันเฮ็ดยากคน บ่มีคนมาซอยปานใดดอก มันบ่แม่น ไอ้ ช่วงสิเฮ็ดหน้าดำแล้ว
อืมครับ แป้นงามอีหลีครับผมเรารับคนเดียวเลยครับสร้างไงครับช่างศักดิ์ครับ สนใจก็ติดต่อเราครับติดต่อไปเฮ็ดเฮือนครับ เราก็รับเฮ็ดไปเฮ็ดต่างจังหวัดบ่ คือสร้าง
บ่ทันฮู้
หรือรับงานแต่แถวแถวบ้านเฮานี่
แถวบ้านนี่ล่ะก่อน
เพราะว่าไปใกล้หลายก็ มันยากมันหลายอย่างเนาะ
ยาก
แล้วก็ น้ำไห้น้ำหน้าอีกเนาะแม่นบ่
แม่น
ยากน้ำแลนน้ำโอ้หลายอย่างครับ ถ้าช่วงนี้ไปบ่ได้เลยเนาะช่วงนี้เนาะ
บ่
ช่วงนี้รับบ่รับงานทางไหนเลยครับผมช่วงนี้เพิ่นบ่รับเพิ่นรับแต่ น้ำบ้านอันนี้เพิ่นว่าอยู่น้ำบ้านซื่อๆนี่แม่นบ่
แม่น
อยู่น้ำบ้านเราก็เลยได้มาเฮ็ดครับย้อนว่าอยู่บ้านเราครับ
บ่ได้เฮ็ดหลายคนดอกเจ้าของเราเป็นตำรวจ เวลาเรา
อ๋อ
ไอ้เมื่อวันหยุดเราจังได้มาซอย
อ๋อบ่เจ้าของเรามาซอยนำกันบ่
แม่น
โอ้
มาจับซอยมาจับซอย
เป็นตำรวจอยู่ไส
เป็นตำรวจอยู่กับเชิงนี่ล่ะ
บ่ โอ้ของอันของลูกเขยเนาะ
แม่น
เฮ็ดบ่ออกบ่เนาะ
บ่ดอก
มัน แต่ว่าบังคักบ่เนาะนั่นเนาะ แม่นบ่ บังปลาบังหยังไปเนาะแม่นบ่ เฮ็ดบ่ออกบ่
มันบ่ทันถึงฤดูมัน
บ่เฮ็ดปวกแถวหน้ามันออกเห็น
นั่นแหละเฮ็ดปวกมันบ่ทันถึงฤดูมันออก
เขาพากันได้หลายนะ